สวัสดีครับ พี่น้องคลิปนี้ผมที่มาเบิ่ง ใจแอน4 เดือนนี่ครับพี่น้องนี่ครับใจแอน4 เดือนนี่ เอาเบิ่งนะครับตามมาเลยครับตามมาเลย
เอาครับเบิ้งว่าหัวมันที่สู่ เกล็ดมังกรได้บ่ครับใจแอนน่ะ
4 เดือนนะครับ4 เดือน
4 เดือนแล้วครับเข้าไปขุดสีกลางๆจากน้อย นี่ละแถวนี้ละเอาอ่ะ เอาเบิ้งไปเรื่อยๆพี่น้องเนี่ย เบิ้งหัวใจแอน เฮีย เอารถ
เบิ่งนะครับเบิ่งนะครับ ใจแอน4 เดือนนะครับพี่น้อง
นี่เอานี่ เอาเลยเงาแล้วก็ขุดให้พี่น้องเบิ้งรถ มันบ่ เสียหายดอกครับนี่เงานี้ เบิ้งพี่น้องอันนี้ใจแอนเนี่ยพี่น้อง ต้นก็งามเงาก็งาม ว่าหัวมันที่เป็นยังไงมองขีนแห่ได้เนี่ยพี่น้องเนี่ย ว่าใจแอนมันถึกขีนแห่บ่ โอ้ยเนี่ยพี่น้อง มีแต่ขีนแห่พี่น้องเอ้ย แดดก็ฮ้อน แดดก็ส่อง คอยเบิ่งกันไปละพี่น้องเอ้ยเสียกันไปพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยซอยเบิ่งซอยผมเด้อเอาให้ผมได้ผ่านเกณฑ์เพิ่นแน่ ผมก็ยังบ่ผ่านได้ผ่านเกณฑ์ช่อง YouTube เทียพี่น้องเอ้ย ผมก็อยากให้พี่น้อง ได้เห็นนี่ละ เพราะว่าเกษตรยุคใหม่เขาต้องลองพี่น้อง ว่าสูตรไส้เกียร์มันเป็นยังไง เขาก็ต้องลองล่ะพี่น้องเอ้ยอันไหนก็ได้ มันไม่ได้เสียหายอย่างดอกพี่น้องเอ้ยลองไปเถอะ แต่ละคลิปผมก็บอกอยู่แล้วว่ามันผมมันปีกว่า มัน16 เดือนมัน4 เดือนมัน5 เดือนมัน10 เดือนผมก็ลงคลิปบอกพี่น้อง ผมก็ไม่ได้ตัวพี่น้องเด้หักเพิ่นคอมเมนต์หมายความว่าเพิ่นเบิ่งคลิปผมบ่จบ เพิ่นก็เลยบ่รู้ว่า มันปีกว่ามันหยังว่าผมสิตัวพี่น้องจักผมสิไปตัว แล้วผมก็สิมีผลประโยชน์อีหยังล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันผมมันไม่ได้ใส่ปุ๋ยแหมพี่น้องผมก็ว่านแต่เกียร์รองพื้นแล้วก็แล้วเห็นไหมพี่น้อง ส่วนมากผมก็เห็นแต่มันปีกว่าแหละพี่น้องเพราะว่ามันปีกว่ามันได้หลายแท้เด้อพี่น้อง มันได้3 เท่าตัวเอาส่วนว่ามัน ปีเดียวเนี่ยส่วนมากผมขุดก็ไม่ได้เพราะปีอย่างที่ดอกขุดอ่ะ ส่วนมากก็สิพากันขุดอยู่ช่วง มัน8 เดือน9 เดือนไปจังซี่แหละพี่น้องเพราะปีนี้แห้งปลูกละ เพราะว่าผมก็สิไปขุดอยู่ช่วงเดือน มีนาเมษาน่ะพี่น้องก็ไล่ไปเนี่ย มันผมก็เดือนมิถุนาอย่างเสีย แล้วเดือนมิถุนาไปเดือนอย่างไรฮะ
มิถุนากรกฎา
กรกฎาอย่างเสียพี่น้องผมปลูกอ่ะ เพราะว่าผมเฮ็ดหลายเด้พี่น้องผมปลูกไปเรื่อยๆเด้มันสิห่างกัน บางหม่องก็ห่างกันเป็นเดือนบางหม่องก็ห่างกัน15มื้อไปจังซี่แหมพี่น้องเพราะว่าผมก็ต้องฟักลำมันเด้ นี่ละอันนี้พามาเบิ่งใจแอน ต้นก็บ่งามปานใดดอกพี่น้องเนี่ยใจแอนก็ได้ ว่าหัวมันสิดกบ่หัวมันสิใหญ่บ่ สูตรไส้เกียวของผมเนี่ย แต่ว่าสิไปเปรียบเทียบใส่กันกับหมู่เพิ่นบ่ได้ดอกเด้อพี่น้องผมบ่ให้ไปเปรียบเทียบเด้อหมู่เจ้าเฮ็ดก็เฮ็ดไปหมู่เจ้าเล่นปูเล่นขี้ไก่เล่นหยังหมู่เจ้าก็เล่นไป เพราะว่าผมก็บ่ไปแข่งกันกับหมู่เจ้าดอกครับ ผมบอกให้เข้าใจก่อนเด้อครับเด้อมีคอมเมนต์เข้ามาที่ว่าผมนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดของผมมาตามภาษาของผมไปนี่ละ เพราะว่าผมลดต้นทุน ผมก็ได้มันหลายหลายอยู่คือเก่าแหมพี่น้อง ถึงผมลงทุนหน่อยก็ได้ พี่น้องมีคอมเมนต์เข้ามาถามหลายคนอยู่ว่าเกียร์บ่เข้มบ่เอาคันว่าเกียร์ก็ต้องเข้มแหละพี่น้อง สำหรับเกียร์มันต้องเข้มอยู่แล้วพี่น้อง มันบ่ตายบ่เอา ผมเปรียบเทียบใส่กันปุ๋ยก็เข้มคือกันได้พี่น้องมันก็ยังบ่ตาย โอ้สับหัวนี่เลย ปาดหัวนี่หัวใหญ่
ถูกครับ
มันหัวยาวเด้อปาดดกคือกัน นี่ละเขาสิไปแข่งกันกับมันขี้ดินทรายเพิ่นบ่ได้ดอกมันขี้ดินทรายเพิ่นใส่ปุ๋ย ฉีดฮอร์โมน ใส่ขี้ไก่เม็ดขี้ไก่หยาง สำหรับผมเนี่ยผมว่าแต่เกียร์อย่างเดียวนี่แหละพี่น้อง ผมก็ลงทุนบ่หลายครับแต่ว่าผมก็ได้กำไรเยอะผมก็ได้หลายคือกันนะ มันพวกนี้ถ้าผมไปขุดเดือนมีนาเนี่ยผมก็บ่ขาดไร่ละ4 ตันกูว่าพี่น้องเนี่ย ไร่ละ4 ตัน4 ตัน 5 4 ตัน 8บางหม่องที่มันงามแท้ๆก็ได้5 ตันอยู่พี่น้อง
ว่าเขาลดต้นทุนลงไปหลายเติบด้วยครับถ้าเขาหว่านเกียร์ลองเบิ่งถ้ามันถือกัน
แล้ว
บ่ลองเขาก็บ่รู้นะครับพี่น้อง
บ่ลองบ่รู้
อีหลีครับ
เกษตรยุคใหม่โอ้ดกเว้ย ดกดกพี่น้อง แต่ว่าหัวบ่ทันได้ใหญ่เท่าดอกหัวก็หัวแต่ซ้ำด้ามมีดนึงพี่น้องเนี่ย หัวบ่ทันได้ใหญ่ดอกซ้ำด้ามมีดแต่ว่าหัวมันออกอ้อมอยู่ครับเนี่ยใจแอน อันนี้ขี้หินแห่เนี่ยพี่น้องเนี่ยเบิ่งเอาโลด พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเลยมีแต่ขี้หินแห่ได้เนี่ยพี่น้องเนี่ย ขี้หินแห่ แต่ว่าดินก็บ่แข็งดอกพี่น้องดินก็นุ่มอยู่ ถ้าเบิ้งตอนผมขุดนะพี่น้องว่าหน้าดินผมเสียบ่ ถ้าเบิ้ง ผมขุดยันไปก็ดินผมมันผุอยู่แล้วพี่น้อง โอ้ออกอ้อมต้นแท้ๆเนาะ
โอ้ดกเพื่อนครับพี่น้อง
โอ้ยคันได้เอาปุ๋ยมาใส่คือเพิ่นนี่โอ้ยหัว บักใหญ่บักใหญ่ดิเนี่ย พี่น้องเอ้ยเอาเบิ้งอ้อมต้นสำนีล่ะพี่น้องรู้แล้วว่ามันดก เบิ้งเอาพี่น้องขวา หัวก็ใหญ่ซ้ำด้ามมีดนี่ล่ะพี่น้อง เบิ้งเอารถ เบิ้งใหญ่
ดกดีครับดกดีทิปกุ้งหัว
ออกอ้อมต้นเอาพี่น้อง คลิปนี้เขาก็เอาไว้สำนีละ ขุดให้เบิ้งเอาเดียวนี่ละพี่น้อง เพราะว่าพักกันเบิ้งตั้งแต่มันปีกว่าหลาย เดี๋ยวก็สิเอาแต่อันเก่ามาให้เบิ้งให้เบิ้งพี่น้องก็สิเบียสิเสียง ก็เลยมาขุด เหลืออยู่8 9บัดนี้เลยพี่น้องเอ้ย8 9บ่ทันได้ไปขุดให้เบิ้งเทีย เบิ้งใจแอนแล้วก็เบิ้ง8 9เอาคลิปนี้เอาไว้สักมีเด้อพี่น้องเด้อ พูดละอันนี้ก็ใจแอนป้าใจแอนเนี่ยครับพี่น้องเนี่ย
ใจแอนใจแอน
คลิปนี้ ให้กำลังใจผมไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม